กิน
แต่เหมือน
ไม่ได้กิน
เข้าไปเลย ต้องเป็นเพราะ
วู้
พี่มาจากไหนอะคะ
ลำไส้ ส่งสารอาหาร
อ๋อค่ะ
วิตามิน
ของ
คอลลาเจน เว เดี๋ยวเซ็นรับฮะ
พี่คะ
เลว เวลาลำไส้มันเลว
มันไม่ดูดซึม
ของดีๆเลยส่งมาไม่ถึงไง
กินไปเท่าไหร่
ก็ไม่ได้หรอก
โยเกิร์ตดัชชี่
ช่วงแรกๆลำไส้จะพยายามปรับตัวให้ดีขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ พี่สวัสดีครับ
แต่ถ้ากินทุกวัน
วิตามินครับ
ดูดซึมได้เต็ม
สวย
ๆแล้วถ้ายิ่งกินทุกวัน
คอลลาเจนครับ
ยิ่งดูดซึม
ผิวขาวขึ้นเลยนะครับออร่าเปล่งแสบตาไปหมดแล้วครับ
ยิ่งกินทุกวัน
เวย์โปรตีนครับ กล้ามมัดไตรเซปเนี่ยขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยนะครับ สวยเชียว
แล้วก็กินอีกทุกทุกวัน
เติมนิดหนึ่งครับเพื่อสุขภาพที่ดี ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวนี้ผมดีจนชินแล้วครับ ไปก่อนครับ
เอาใจ ไส้ ด้วยโยเกิร์ตดัชชี่